เอามาแกก็สวดแล้วก็ตัดเชือกปึ๊บ แล้วแกก็พูดบอกว่า ถ้าเลือกด้วยแล้วอ่ะ ก็อยากทำ ดูแลเขา
อืม
เว้ยผูกเขาไว้ทำไมวะอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ให้เด็กวัดไปเอามีดมาไปเอามีดมาก็คือไปเอาเป็นมีดเหมือนมีดลงอักขระของพระอาจารย์นะครับ
มีดหมอ
แล้วก็ใช่ เอามาแกก็สวดแล้วก็ตัดเชือกปึ๊บ แล้วแกก็พูดบอกว่า ถ้าเลือก ด้วยแล้วอ่ะ ก็อยากทำดูแลเขา
อืม
กล้องไอ้นั่นอัดไว้ปะ
อัดดิ
เนี่ยตรงนี้ไปเส้นในหัวติดยาวเลยอะ
เว้ยผูกเขาไว้ทำไมวะอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ให้เด็กวัดไปเอามีดมาไปเอามีดมาก็คือไปเอาเป็นมีดเหมือนมีดลงอักขระของพระอาจารย์นะครับ
มีดหมอ
แล้วก็ใช่ เอามาแกก็สวดแล้วก็ตัดเชือกปึ๊บ แล้วแกก็พูดบอกว่า ถ้าเลือก ด้วยแล้วอ่ะ ก็อยากทำดูแลเขา
อืม
มึงกล้องไอ้นั่นอัดไว้ปะ
อัดอีก
เนี่ยตรงนี้ไปเส้นในอีกว่าติดยาวเลยอะ